หมดแล้ว ก็แตก ตรงนี้ จู จะกดปุ่มตรงนี้จู เอามาใส่ตาจาน แต่หนูนี่ เราไม่เรียบร้อยเลย อันนี้หล่น นี่อันนี้
เอาไปให้ใครกินนะลูก ให้ป๊าป๊ากินไหม ให้ป๊าป๊ากินไหมลูก
อร่อยมาก
อร่อยมากให้ป๊าป๊ากินไหม แบ่งให้ป๊าป๊ากินบ้างได้ไหม
เอา
อันนี้ให้ป๊าป๊ากินเหรอ
เตบูกระต่าย
โอเคโอเคป๊าป๊ากิน
ยอด นำนำนำ
กินด้วยกัน กินกับป๊าป๊านะ
ไม่มีใครกินบ่อนน้ำไม้กับพี่บุญหรอก
เนอะไม่มีใครกินผลไม้ก็พี่ปุณก็ แบ่งให้พี่ปุณด้วยสิ
แปลกด้วย ไม่แบ่งให้แบบว่าหรอก
อืม แบ่งให้วาวาด้วยต้องแบ่งให้วาวาด้วย
ไม่แบ่งแม่ดีโอ
ไม่แบ่งให้พี่ลีโอโอเคพี่ลีโอไม่กินผลไม้
เป็นพี่บุญกับใคร
อืม
ก็ได้กินสนุกมาก
อ่า
ไปนั่งเอียง
ฮะ
นักเอียง
นักเรียน
ไม่ใช่หรอก
อ๋อไม่ใช่นักเรียนเนาะ